สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็จำพวกถุงมือยางแบบนี้นะครับ ก็หลายท่านก็ใช้ผิดมาตลอดนะครับ ครับเมื่อเราทำการสวมใส่นะครับเราจะไปจับ น้ำมันหรือสิ่งของอะไร ที่เป็นน้ำนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ครับใส่แบบนี้นะครับ ก็ แบบนี้นะครับผิดนะครับ ครับเมื่อเราล้าง น้ำหรือจับน้ำมันนะครับเรายกแขนขึ้นนะครับน้ำมันก็จะไหลลงมาย้อยลงใส่แขนเรานะครับก็ทำให้ แขนเราเปอะไปด้วยน้ำมันหรือน้ำนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือนี่ครับ เรา เวลาใส่นะครับเราก็ทำการพัน ขอบแบบนี้นะครับ เมื่อน้ำมันหรือน้ำไหลมานะครับเขาก็จะขังอยู่นี่ครับแล้วก็เท แล้วก็ตะแคงนะครับเพื่อที่จะเทน้ำลงไปนะครับ นี่ครับก็หลายท่านนะครับ ใช้ผิดมาตลอดนะครับ นี่ครับผมก็จะมาทดลองกับน้ำให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับน้ำนะครับก็จะ ไม่ไหลใส่แขนเรานะครับเมื่อเราทำการยกขึ้นแบบนี้นะครับ น้ำก็จะขังอยู่นะครับ นะครับก็จะเทออกได้ลักษณะนี้นะครับ ก็ สามารถใช้ได้ทั้งน้ำแล้วก็น้ำมันนะครับ แขนเราก็จะได้ไม่ต้องไปเปิดนะครับ นี่ครับผิดกับที่เราไม่ได้พับนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับน้ำก็จะอ่ะยกแขนขึ้นน้ำก็จะไหล เข้าแขนนะครับเปียกแขนนะครับ นี่ครับก็เป็นเทคนิคง่ายๆครับที่ธนวัฒน์ Channel นำมา เสนอให้กับ ทุกๆท่านนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ